สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู ผัดดอกหอม ใส่หมูสับ กับเต้าหู้ไข่ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในการเฮ็ดเมนูนี้นั่นก็สิมี ดอกหอม กระเทียม บักพริกสด เต้าหู้ไข่ หมูสับ น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็ผงปรุงรสหรือว่ารสดีเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นเฮาก็สิมาหั่นดอกหอมเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของดอกหอมที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้นั้น เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณ 2 กำ ดอกหอมนี่แม่อันดาก็ซื้อมาในราคากำละ 10 บาทเนาะค่ะพี่น้อง ในส่วนของดอกหอมนี่เฮาสามารถหั่นซะก่อนจั่งค่อยล้างน้ำก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง การหั่นก่อนจั่งค่อยล้างน้ำแม่อันดาคิดว่ามันก็สะดวกอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้า คันแม่นว่าพี่น้องคนใดบ่สะดวกที่จะหั่นก่อน ก็สามารถล้างน้ำซะก่อนจั่งค่อยเอามาหั่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิแล้วแต่ความสะดวกของเฮาเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาหั่นดอกหอมเตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาหั่นเต้าหู้ไข่เตรียมไว้ สำหรับปริมาณของเต้าหู้ไข่นั่น มื้อนี้เองแม่อันดาก็สิใส่ทั้งหมดประมาณ 2 หลอด สำหรับการหั่นเต้าหู้ไข่ของเฮานั่น แม่อันดาก็สิบ่ได้หั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยหลายปานใดเด้อค่ะพี่น้อง เต้าหู้ไข่หลอดหนึ่งนี่ข้อยก็สิหั่นให้มันได้ประมาณ 6 ถึง 7 ชิ้นเนาะจ้า แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาบักพริกสด ตามด้วยกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก สำหรับการตำบักพริกในการเฮ็ดเมนูผัดนั่น ข้อยก็สิบ่ได้ตำแหลกหลายปานใดเด้อค่ะพี่น้อง ข้อยก็สิตำให้มันหยาบๆประมาณนี้ก็พอเนาะจ้า พอแต่ว่าเฮาตำบักพริกกับกระเทียมของเฮาแหลกได้ที่ตามที่เฮาต้องการแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาบักพริกกับกระเทียมที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดให้มันพอหอม พอแต่ว่าบักพริกกับกระเทียมของเฮาเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่จักหน่อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาหมูสับที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปริมาณของหมูสับนั้น มื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณ 3 ขีด เสร็จแล้วเฮาก็สิผัดให้หมูสับของเฮาเริ่มสุกจักหน่อย พอแต่ว่าหมูสับของเฮาเริ่มสุกจักหน่อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาดอกหอมที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงประมาณ 1 ช้อนชา หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ผงชูรสลงไป 1 ช้อนชา เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว สำหรับปริมาณของน้ำซอสนั้นเฮาก็สิใส่แค่น้อยเดียวก็พอเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วเฮาก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยหนึ่ง พอแต่ว่าเฮาใส่น้ำล้างครกลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่ซอสหอยนางรมลงไป สำหรับปริมาณของซอสหอยนางรมนั้น มื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งหมดประมาณ 1 กระบวย พอแต่ว่าเฮาปรุงรสเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปเฮาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากที่ดอกหอมกับหมูสับของเฮาสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่เต้าหู้ไข่ที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็สิผัดต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่ง พอแต่ว่าเต้าหู้ไข่ของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเราได้รสชาติพอดีตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ